พาหมาขึ้นรถไฟไปเที่ยวฉะเชิงเทราว้าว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  ไปเช็คอินกันที่หัวลำโพง ด้วยความที่กลัวร้อนก็เลยเลือกรอบเช้าหกโมงห้าสิบห้าแล้วแกฉันต้องไปถึงก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปทำเรื่องเกี่ยวกับหมา
พอไปถึงคนขายตั๋วบอกว่าขึ้นรถไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวคนมาเก็บบนนั้นเอง
เวลาที่เอาน้องหมาไปขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาความสะอาดด้วยนะ วิวข้างทางคือแบบสวยฉ่ำๆมามีวิวทั้งตลาดทั้งทุ่งนาทุ่งหญ้าเฮ้ยมันไม่ร้อนเลยนะอากาศดีเมื่อไปถึงชุมทางฉะเชิงเทราเท่านั้นแหละชีวิตจริงได้เริ่มต้นขึ้นคือเราขึ้นสองแถว
เมื่อ แล้ว
แบบคนขับตรงแนงตรงแนงไปถึงวัดโสธรในวัดสวยงามตามท้องเรื่องเนอะที่วัดอะเขาไม่ให้น้องหมาเข้าไปด้านในนะก็ฝากไว้ข้างนอกแล้วเราก็ไปตลาดบ้านใหม่แกถึงตลาดบ้านใหม่คือของกินละลานตามากเราก็เลยแบบด้วยความเดินจนจักแร้เปียกเนอะแวะเข้าไปที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งเปิดแอร์เย็นช่ำนั่งกินของขนมอย่าอย่าเรียกนั่งดีกว่าเรียกนอนดีกว่าไหมแบบนี้แล้วก็จับสำล้อนั่งยัดไปหกคนกับหมาหนึ่งตัวซิ่งไปสิบสองกิโลเพื่อไปคุ้มวิมานดินปั้นเดือนให้เป็นดาวปั้นดินให้เป็นเดือนเออปั้นวัวปั้นควายให้ลูกคุณดูได้มาออกมาเป็นแบบนี้
ถึง
<laughs> คือจอมเวทก็มีส่วนร่วมมากเลยนะสรุปเบ็ดเสร็จวันนี้ไปมาสามที่ตอนกลับไม่ต้องพูดถึงนะเออ